สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาย้ายต้นกล้าผักกันนะคะ จะเป็นผักกวางตุ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำตามค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในร่มประมาณ 2-3 วันนะคะ นี่เลยค่ะ หลายวันผ่านมาก็จะติดได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พิงก็จะบำรุงด้วยปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ดนะคะ ใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกค่ะ แล้วก็รดน้ำตามนะคะ ให้ปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็มาฉีดน้ำส้มควันไม้ต่อเลยค่ะ เพื่อป้องกันเพลี้ยแมลงนะคะ แทนแทนผ่านมาไม่กี่วันก็โตได้ประมาณนี้แล้วค่ะ เราจะฉีดน้ำส้มควันไม้วันเว้นวันเลยนะคะ เพราะว่าผักกวางตุ้งเพลี้ยชอบมากเลยค่ะ แล้วเวลาฉีดน้ำส้มนะคะ ควรฉีดให้โดนใต้ใบด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบซ่อนอยู่ในใต้ใบค่ะ แทนแทนแทนหลายวันต่อมาอีกแล้วค่ะ ก็ให้น้ำทุกวันนะคะ หรือจะเป็นเช้าเย็นเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัดผักก็จะไม่ค่อยงามค่ะ เราก็จะให้น้ำทุกวันเลยค่ะ พอให้น้ำเสร็จก็จะฉีดด้วยน้ำส้มควันไม้เหมือนเดิมค่ะ ก็ทำไปแบบนี้ตลอดนะคะ จนกว่าเราจะเก็บเกี่ยวเขานะคะ จะสังเกตเห็นเจ้าตัวนี้เยอะค่ะ ในแปลงผักขนาดทิ้งกลางมุ้งนะคะ ก็ไม่รู้น้องมาได้ยังไง แล้วเขาก็จะกัดกินยอดผักค่ะ แทนแทนแทน วันนี้เราจะเก็บผักกันแล้วนะคะ คือยอดหายหมดเลยค่ะ เหลือไม่กี่ยอด เพราะว่ามันมีตัวไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้ค่ะมากัด ผักกวางตุ้งเป็นผักที่ค่อนข้างดูแลยากค่ะ เพราะว่าเพลี้ยหนอนเขาชอบ ก็พิงก็ปลูกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ ไม่ค่อยงามนะคะ แต่ว่าเราก็ภูมิใจที่ได้ผักออร์แกนิกที่ไม่ผ่านสารเคมีใดๆมาปะปนค่ะ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปดูผักของเรากันเลยนะคะ ได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ ผักออร์แกนิกของเรา เก็บเสร็จแล้วเราจะทำเมนูอะไรกันดีนะ เรามาลองชั่งดูดีกว่าว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างได้เยอะนะคะ เห็นเหมือนถุงเล็กๆ แต่ที่จริงแล้วเขาได้เยอะมากเลยค่ะ ว้าว ได้เกือบโลเลยนะคะ ก็ภูมิใจค่ะ ปลูกผักกินเองที่ไม่มีสารเคมีใดๆเลยค่ะ
อะไรล่ะคะ เอาเข้าตู้เย็นค่ะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พิงก็ขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจพิงมาตลอด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ